เพราะนั้นคือวิธีการขาย Youpik ที่มันง่ายก็คือคุณไม่ต้องไปเปิดร้านด้วย คุณแค่แชร์ลิงก์ เพื่อทุกคนสามารถซื้อผ่านลิงก์ของคุณโดยการกดลิงก์อ่ะแล้วเข้าแอปได้เลย
นะคะอันนี้คือใช้คิ้วที่ใช้สะดุ้ง
ใช่นี่ผู้ชมน่าจะรอรหัสของได้อยู่เนี่ยได้ซื้อเสร็จหรือยัง
อ่ะ ยังว่ะทุกคนรอรหัสได้อยู่เนาะโอเคถ้าทุกคนซื้อแล้วใส่รหัสได้ไปด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ได้ต้องกดสั่งซื้อเมื่อกี้อยู่ไหนละมือถือได้อยู่ไหนละ
มือถือได้อยู่ไหนอะ
อ๋อเอาไปกรอกให้
ฮะ อ๋อ มือถือไปกรอกอยู่
ใช่เพราะตอนนี้ นะครับ Youpiker หลายคนก็จะฝากรหัสกันนะครับ
ถามได้นะคะ มีสินค้าอื่นบ้างไหม
เขียนอะไรของได้ไว้
อันนี้เขียนให้ดูว่าคิ้วที่ใช้สะดุ้งนะคะกับคิ้วที่ไม่ใช้สะดุ้งคิ้วที่ไม่ใช้มันจะตกอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมแล้วเสร็จปุ๊บเห็นไหมคะเรื่อง ดูตานะคะดูตรงตามันจะเปิดคือง่ายๆคือให้ความรู้ชาว Youpiker ก่อนนะคะสำหรับสินค้าตัวนี้ที่จะแนะนำเพื่อนหรือว่าจะไปบอกนะคะว่าต้องใช้อะไรยังไงคือหลักการการกดให้ VP ทีมนะคะเป็นคนบอกแต่ว่าหลักการของการแนะนำก็คือ ทำอย่างนี้ค่ะ ปัดให้เขาดูเลยระหว่างคิ้วมันตั้งฟูคิ้วมังกรน้อยง่ายเนี่ยคนจีนอ่ะถือมากคิ้วมังกรนะคะคิ้วตั้งคิ้วฟูนะคะคิ้วอุยคิ้วสะดุ้งอย่างนี้นะคะซึ่งตอนนี้ดาราเซเลบแล้วก็บรรดาคนดังต่างๆนะคะ ใช้อย่างนี้กันหมดแล้วนะคะแล้วก็ทำคิ้วกันแบบนี้หมดแล้วเพราะว่ามันให้ความสบายตานะคะอันนี้คือปัดไปแล้วด้านที่ปัดนะอ่ะทีมงานกูรออ่านไม่ได้อ่านเลยอีดอกไม่ได้ฟังเลยไม่ได้ฟังคอมเมนต์เลยอีแต้ว ไม่ได้ฟังคอมเมนต์เลยจ้ะ นะคะ
มีแต่สนใจทักมีแต่สนใจทัก
เห็นไหม พอหลังจากที่แบบปัดอ่ะมันจะทำให้คิ้วเราอ่ะเปิดขึ้นยกขึ้นสำหรับใครที่หัวล้านทำให้คิ้วอ่ะไปอยู่กลางหัวได้ <laughs> บนเลยแต่มันก็หลอกได้จริงๆนะมันทำให้คิ้วดูแบบเห็นไหมตาเรามันเปิดขึ้นนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่ผู้หญิงปัดนะคะผู้ชายปัดได้ด้วยเพราะมันเป็นมาสคาร่าเจลใสนะคะใช่ผู้ชายปัดได้แล้วซึ่งบรรดาเพื่อนสาวฉันปัดกันทุกคนค่ะตอนนี้แล้วบอกว่าชอบมากอีดอกอีเหี้ยมึงทำอะไรออกมา
ฮะ เอาจริงดิ
สนใจมีตัวแทนที่ลาวไหม
ตัวแทนที่เราไม่มีแต่ลูกแต่ว่าเขาสามารถเขาจะส่งยังไงอะ ของอะเวลาเขาซื้อของจากผ่าน Youpiker อะใครเป็นคนส่ง
ตอนนี้ของ Youpik เนี่ยจะส่งเฉพาะในประเทศไทย ก็คือ จะส่งเหมือนกับออเดอร์ที่ส่งของ
พูด
Lazada เลยเพราะเราใช้ระบบ Seller Center เดียวกันอยู่
อ๋อก็คือเป็น seller center ที่แบบว่าระบบเดียวกับ Lazada
ใช่ก็คือของถ้าเกิดสมมติว่าสั่ง จากที่นู่นด้วยก็จะส่งไปพร้อมกัน
อืม อืม
ก็จะมีเบอร์โทรเดียวกันเลยที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับช่วง ผมรับสายจาก Lazada ก็
เข้ามาใกล้ๆดิ
ไหน
นี่เห็นไหม
ไม่น่าเชื่อนะว่าวันหนึ่งจะได้มาแต่งหน้าไลฟ์โชว์คน
ใช่ไง
ดูเป็นพันเนี่ย
เอ้ามันก็ต้องให้เห็นนะเรียวๆเลยนะคะ นี่ ดังนั้นคือทุกคนซื้อของเคยซื้อของที่ Lazada ยังไง ซื้อใน Youpik เหมือนกัน แต่ได้เงินคืน
ใช่ครับ
เห็นไหมคิ้วมันตั้งขึ้นคือลองแหงนหน้าดิ มันจะเห็นเส้นคิ้วเลยแหงนขึ้นอย่างนี้
อืม
ราคาเท่าไหร่คะมาสคาร่าใช้ดีมาก
อืม
มัสคาร่าใช่ไหมคะ มัสคาร่าราคา 485 บาทค่ะ แต่ตอนนี้คุณเข้าไปโหลดแอป Youpiker แล้วก็กดสมัครนะคะ แล้วคุณจะได้ส่วนลดครั้งต่อไปคือแบบได้เงินคืน เท่าไหร่นะ กี่ชิ้นนะ ถ้าเกิดเขาอ่ะแนะนำเพื่อนได้กี่ชิ้นนะ
อ่ะ ก็เดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับ Youpik เนี่ยจะมีสินค้า2ประเภท
อืม
สินค้าปกติ สินค้าปกติเนี่ยค่าคอมก็จะมีตั้งแต่แบบ 1% จนถึง 10% 20% 30%
อืม
1% เนี่ยสินค้าแบบไหนอ่ะ
อืม
รถยนต์คอนโดอ่ะ 1%
อืม
ขายได้5 ล้านเอาไปเลย 50,000 ก็ได้เยอะอยู่จริงไหมครับเพราะนั่นคือใน
อืม
Youpik มีสินค้าตั้งแต่นะครับซื้อปลากระป๋องซื้อนมผงไปจนถึงซื้อรถยนต์ออกรถได้เลยนะครับหรือจะซื้อคอนโดก็ได้ Youpik มีขายหมดเลยเป็นแอปที่ขายได้ทุกอย่าง
อืม อืม
คือถ้าเกิดมีสินค้าอยากจะแบบใช้วิธีการตลาดแบบ Influencer Marketing Social Media เนี่ยก็คือมาใช้ใน Youpik ในการขายได้นะครับแล้วสินค้าปกติอะครับถ้าเกิดซื้อจะไม่ได้รหัสนะ
อืม
เพราะนั้นคือคนที่เป็นคนส่งลิงก์ให้เราอะเขาจะได้ค่าคอม
อืม
Youpik เป็นระบบการส่งลิงก์ก็คือกดลิงก์ใครคนนั้นได้ค่าคอม